ใครจะไปยกมือขึ้น
เราก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะก็เพราะผม Teerapop Gamer วันนี้ก็จะมาเล่นมินิเกม EP 12 กันนะวันนี้ก็มา2คลิปเลยฉลองวันเสาร์ วันเสาร์มี1วัน ในปีหนึ่งเลยนะเนี่ยแบบโมโมโอเคก็เข้าเลยครับ รอเวลาครับคุณเวลามันก็เร็วๆหน่อยสิ ให้คอไว้ยาวเอ้ยอย่าคิดเรื่องครับพออย่าคิดวิเคราะห์แยกแยะโอเค ไปบุกเลย โอ้สีน้ำเงิน โอ้กูปาไปทางนู้น ก็เป็นอาการเดิมอีกแล้วครับก็ธรรมดาเครื่องผมก็อย่างนี้แหละ เป็นที่ตัวเกมมั้ง ก็ไม่รู้สินะก็ แล้วก็ได้เป็นสาย teleporter เหมือนเดิมนะครับ ก็ เจ๋งแจ๋วไปเลย รออีกประมาณกี่วิ เข้าได้เลยมั้งรอประมาณ10วินะครับก็ นะครับ VIP ก็สามารถมาเลือกสีได้ตรงนี้นะครับก็โอเคเข้าได้แล้ว โอเคก็ไปเลย สีแดงได้คิวเริ่มกันนั่นนี่ โอเค ก็ได้กลับมาอยู่สีเดิมแล้วไป ตอนนี้ก็ไปเลยไปเลย come on come on ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะได้สี ส้มมาเลยครับ ไม่ come on come on เราไม่สนเราไม่สนเราบุกอย่างเดียว โอเคก็ดูเหมือนว่าทีมเราจะได้คิวเยอะกว่านะ โอ้โห นั่นไง ก็คนไม่จำเป็น ยาวๆไปไม่มีใครรู้ เป็นไง เนี่ยชิบไป มันไม่มีใคร รู้ ช่องแคสเตอร์เกมนะโอ้ย ไปเลยโอ้ย โอ้ยมัน ใครมีวิธีแก้ไขไหมครับเล่นอยู่มันก็ เนี่ยมัน ชอบเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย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  โกงละโกงละนั่นมันโกงซะละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงดีอะ มันมีโกงมาโกงอะมันเป็นสายโลกสูงไปอะไรก็ไม่รู้อะ แต่มันโกงนะ โอเคก็ไปเลย โอ้มีคนอันนี้มาเล่นนะญี่ปุ่นมั้ง เนี่ย มันชอบขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ช่างเผือก อะมีโปรเยอะจังเนาะ ฉันไม่เคยรู้โปรมันเยอะจัง มันดีตรงนี้ เนียน เผื่อคุณจะได้ เข้าทาน ก็ action 3D ขี้กระจุย โอเคแป๊บหนึ่ง ก็ไปต่อเลย แป๊บนึงนะ โอเคก็ ปิด วิธีสมัครก็ให้ ทับ REG ISTR ก็ประมาณนี้ แล้วก็ให้ใส่ IP ของ ตัวเองลงไปครับ ก็ใส่ IP ของตัวเองอีกรอบ แล้วก็ ใส่ IP ตัวเอง แล้วก็ Gmail แล้วก็ไอตัว G ที่มันอยู่ในวงกลมอ่ะ แล้วก็ Gmail แล้วก็ .com แล้วก็อันนั้นไปถ้ามันขึ้นสีเขียวก็กดทับ login ขอเก็บคิวสักหน่อยเถอะ เก็บเลยเพื่อน โอเค ดูเหมือนว่ามันจะได้สีเขียวแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ไปต่อเลย มันได้สีเขียวไม่ใช่ปัญหาของเรา โอ้ย แต่การตายนี่แหละคือปัญหาของเรา แล้วก็การกระตุก ไปเลย โอ้ย ไปเอ็นเนอร์โพผิดนะครับ นั่นแหละเลย ก็ไปเลยต้องนั้นต้อง โอเคไปเลยครับ เล่นต่อเล่นต่อโอ้ย เป็นไรแล้วนะ อ่ะกดให้พอใจโอเค น่าจะพอใจนะ โอ เคกูเลิกเล่น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย